ไม่มาที
รหัสนะครับอย่าดูนะครับ
ดูแล้วเดี๋ยว
แล้วมึงถ่ายทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวรั่วนะครับดูหน้าจอ
ดูนะครับ มา
ไวรัสเข้าเลย มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวอ่ามาแล้วอ้ามีคนเล่นนะครับ
มีคนเล่นก็เดี๋ยวได้ครับเข้ารหัสใหม่ครับรหัสเลย
มาฉลาดแชมป์ซับมา
ยังมีรหัสอีกนะครับ
ไม่เอา
ไอ้เป้มึงอยากรู้ว่านี่ที่นั่งกูเว้ย
ที่นั่งเหรอ
ดูมันทะเลาะกัน
เอ้ย
อันนี้นะครับคนรั่วอันนี้คนรั่วนะครับจำได้ครับภาคหนึ่งครับตอนก่อนนะครับคนรั่ว
เดี๋ยวให้เป็นนึง
อีเชี่ยคน
นี่ครับรหัสมาแล้วครับดูอ่ะเต้ย
ดูนะครับรหัสรหัสงง
อย่าอย่าดูรหัสงงครับ มาแล้วเต้ยมาแล้ว
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ ดูนี่ครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเล่นนะครับ
ดูหน้าคนเล่นหน่อยครับ แปะยิ้มครับ เขายังโสดนะครับใครสนใจติดตาม
ไม่ได้
ครับ
เดินมาถ่ายเลย
ดูผมเล่นนะครับตัวผมเทพไหมครับดูเต้ยดู
มาถ่ายเลย
เต้ยเอาให้เขาดู
ดูนะครับ
ตัวผมเทพไหมครับนี่ครับตัวผมครับ เต้ยอย่าเต้ยอย่าเสียงดังเลยครับนี่ผมไม่มีสมาธิเล่นนะครับ
เลือดไหลเต็มขา
เดี๋ยวผมจะเล่นด่านไหนดีครับ ด่าน ไหนดีครับ ด่านปลาหมึกเลยดีครับ
ได้แล้วนะ
ดูก่อนนะครับ
นี่ครับด่านปลาหมึก
เขาเล่นด่านนี้นะครับ
อีกแล้ว
ด่านปลาหมึก นี่ครับ
ด่านนั้นครับ กำลังมาครับ
เทลภาคสองแห่งการรอคอยนะครับ
เดี๋ยวแล้วปิดทำไม
นั่นนี่
ด่านนี้ครับ มาแล้วครับ ดูตัวพวกผมครับ
ดูตัวให้ดีครับ
สีขาวสีดำ
ครับนี่ครับ
เดฟอย่าเสียงดังนะ อาเต้บอกขึ้นมาอย่าเสียงดัง
เสียงดัง
ครับ
ดูนะครับ
ไฟ
เดี๋ยวจะกดนะไม่กดไม่ต้องเล่นนะ
ไอ้ฝ่ายเป้
ไอ้ไฟเซฟ
ครับ ไอ้เป้
ขอโทษ
มาแล้วครับห้า
มาแล้วครับ
สี่สอง
สองหนึ่งศู
หนึ่ง ศูนย์
นย์
ดูดู
บิ๊กโบอดเล่นแล้วนะครับ
ไอ้ไฟเซฟ
ไอ้กาก
ปิโลบ่นคุยว่า
ไอ้กาก
มาพี่เซฟแต่หนูต่อยเลย ไอ้ไฟเซฟ
เฮ้ย
เป้อยู่เฉยๆนะเป้โอ้ เร็วครับเต้ถ่ายไว้ครับนี่ด่านชักใช้เวลาสองนาทีได้นะครับ มาแล้วครับดูตัวผมลงนะครับเพิ่ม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 
เงียบเงียบเงียบแต่ด่ากูเลย
โอเคครับ
พอพอพอผมเท่กว่าเพื่อนเลยปุ๊บแตกเลยครับ เดี๋ยวเต้ถ่ายตามมาป้านะ เหนื่อย
เวลาแพ้แล้ว
เหนื่อยแล้วครับยังไม่เหนื่อยครับ
ถ่ายแล้ว ถ่ายตอนแพ้จน
เขามีสองตัวนะครับ แต่คุณจะดูนะครับเขามีสองตัวเขามีหลายตัวเลยครับเขาสามารถสะกดจิตตัวอื่นได้
เพราะพ่อพ่อมึงเหรอ
เดี๋ยวเวลาแพ้แพ้ทำเหมือนดูตัวอื่นนะ ดูนะครับดูให้ดีดูให้ดี
เอ้ยพ่อมึงตายเหรอครับเป่า
อย่าพูดคำหยาบนะครับ
พ่อแพ้ตาย
แม่งเป่าเหมือน นี่ครับโดนปลาหมึกมาแล้วครับปลาหมึกมา
พ่อเป้ไม่ใช่พ่อเดียวกับพ่อแป๊ะใช่ไหม
ไม่ใช่
ทำไมเป้ไม่ด่าแม่แป๊ะอ่ะ
นี่ครับโกรธแล้วครับ มาแล้วครับผมอยากจะใช้หมาป่าแต่ไม่ได้ใช้ครับ
เอาใหม่แม่
เพราะไม่มีคนให้ผมใช้ครับ
เราต้องเป่าเล่นดนตรีซะละ
มาแล้วครับหมาป่า ปึ๊บ
ระวังโดนพวกเล่นพีวีแบนอ่ะ
แบนก็แบนดิ ไม่กลัว รหัสอื่นก็มี
แบนเฟซบุ๊กอ่ะ
เฟซบุ๊ก ก็ไม่ต้องเล่นสมัครใหม่ รั่วเขารั่ว เฟซบุ๊ก เรา เฟซบุ๊ก อะไร ฮะ
ให้พ่อมึงตายอ่ะไป
เล่นกับผมผมเกรียนกับผี ผียังไม่เล่นกับผมเลยครับ
คุณ คุณชื่อว่าอะไรครับ
อาเบลครับ
แปะ คุณชื่อว่าแปะครับแปะ
ตายเลยครับนี่ครับ
กาก
ผมเปลี่ยนร่างใหม่แล้วครับ
นี่ครับเขาเปลี่ยนร่างแล้วเห็นไหมครับ
ไม่ได้เหมือนที่ไอ้แปะ ดูครับนี่เขาเฮียมากครับ สะกดจิตตัวเพื่อนนะครับ สะกดจิตพ่อมึงดิโดนแบนไปเลย
เราต้องเล่นเพลงให้โดนแบนไปแล้ว
<laughs> นี่ครับดูตัวผมครับ
ดูคราวนี้ แชมป์เล่นครับ
แชมป์บ้าเลย
ถ่ายมือด้วยได้ถ่ายมือ
นี่นี่
ดูมือนะครับ อ่ามือมือดูหน้าจอหน้าจอ
ดู ไม่ต้องกระโดดอย่างง่ายๆอ่ะ ธรรมดานี่คือวิ่งธรรมดา
เพราะผมโปครับ
ชนะแน่นอนครับ
กระโดดพึบ ชึก
ปึ๊บ
ชึบเข้าเส้นชัยเลยครับ
ชนะแล้วครับ
ดูเขาเป่าแบบนี้ เป่าดิ เป่า นี่พี่เต้ดู นี่ครับดูหน้าคนที่ชนะด้วยเป็นยังไง
ดูครับ
บาทไปประมาณ
ดูนะครับได้ตังค์ดูครับสองร้อยสิบสี่บาทเห็นไหมครับเห็นไหมครับสองร้อยสิบสี่บาท
มาแม่คราวนี้เราเล่นมั่ง ไปมาเดี๋ยวเราเล่นมั่ง
ไปเอาลงเลย กดท็อปเลย
นี่เดี๋ยว
ท็อปเลย